คาร์เชอร์สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเป็นการแกะกล่องตัวเครื่องทำความสะอาดด้วยไอน้ำของ Karcher รุ่น SC4 Deluxe EasyFix Premium เมื่อคุณลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วนะครับแกะกล่องออกมาครับทั้งเครื่องและอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในกล่องจะมีให้เห็นตามนี้เลยนะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับเป็นเอกสารรับประกันสินค้าครับมีทั้งหมด2ส่วนครับส่วนที่คุณลูกค้าเก็บไว้และส่วนที่บริษัทเก็บไว้ลูกค้าต้องกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนแล้วส่งส่วนที่เป็นของบริษัทเก็บไว้ มาให้ทางบริษัทนะครับ แต่เพื่อสิทธิประโยชน์ของคุณลูกค้าและป้องกันการตกหล่นของเอกสารนะครับลูกค้าสามารถสแกน QR Code บนใบรับประกันนะครับแล้วเข้าไปลงทะเบียนการรับประกันสินค้าบนเว็บไซต์ของ Karcher ได้เลยนะครับ ถัดมาเป็นคู่มือนะครับ ในหน้าแรกที่เป็นหน้าปกนะครับ 2-3 หน้าแรกจะเป็นวิธีการติดตั้งหรือต่ออุปกรณ์ต่างๆของตัวเครื่องและการใช้งานของตัวเครื่องแบบคร่าวๆสื่อสารเป็นรูปภาพเข้าใจได้ง่ายครับเรียงตามลำดับ ABC นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้ SC4 นะครับเป็นรุ่นรองเท้านะครับตัวเครื่องจะมีถังใส่น้ำมาให้ทั้งหมด2ถังนะครับ เป็นการออกแบบเพื่อให้มีการใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับน้ำจะไม่หมดเราสามารถเติมได้ตลอดเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะมีถังต้ม1ถังนะครับมีความจุ 500 ml นะครับหรือครึ่งลิตรนะครับ ส่วนถังสำรองครับ 1,300 ml ครับหรือว่า 1.3 ลิตรนะครับถังสำรองอยู่ด้านหน้าครับสามารถยกออกได้นะครับและ รองน้ำมาเติมที่ตัวเครื่องก็ได้นะครับ ส่วน ถังต้มหรือหม้อต้มครับจะอยู่ด้านในด้านหลังของตัวเครื่องจะเป็น ตำแหน่งนี้นะครับ และมีฝา safety มาให้เป็นฝาที่หมุนฟรีในกรณีที่เกิดแรงดันจากการต้มน้ำนะครับป้องกันการเปิดโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็เริ่มใช้งานครับเราสามารถเติมน้ำได้ทั้ง2ถังเลยนะครับเมื่อเติมเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับส่วนตัวฝา safety ตัวนี้ จะใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นตัวไขนะครับเพื่อปิดล็อกนะครับ เมื่อเติมน้ำเข้าไปแล้วเต็มปิดล็อกได้เลยนะครับโดยใช้ตัวอะแดปเตอร์ไขครับ ไขไปตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ หลังจากนั้นครับ ตัวเครื่องจะพร้อมใช้งานตอนที่เราเปิดสวิตช์การใช้งานจะเป็นแบบหมุน นะครับมีทั้งหมด3 step ของแรงความแรงของไอน้ำนะครับมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ แรกๆครับหรือตำแหน่งแรกจะเป็นปิดนะครับบิดมาตำแหน่งที่2ครับจะเป็นเปิดไอน้ำเบอร์แรกครับเป็นเบอร์ที่เบาที่สุดนะครับ เบอร์ที่2และเบอร์ที่3ใช้ง่ายครับมีแค่นี้เองนะครับ ถัดมาครับจะเป็นสาย ไอน้ำและปืนจับนะครับ ตัวปืนนะครับพร้อมสายยาว1เมตร50 เซนนะครับหรือเมตรครึ่งนะครับ ไกปืนอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ด้ามปืนจับง่ายนะครับไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมทำให้เราใช้งานแล้วไม่เจ็บมือนะครับ ตัวไกปืนกดไอ้น้ำจะปล่อยออกปล่อย ไอ้น้ำจะหยุดทันทีและจะมีล็อกเด็กอยู่ด้านบนครับเป็นล็อกที่เราจะไม่สามารถกดได้ในกรณีที่เราเลิกใช้งานหรือไม่ได้ใช้งานนะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับ ถัดมาครับตัวปลายของปืนครับจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆเช่นท่อต่อเพิ่มความยาวที่ใช้ในการม็อบพื้นนะครับ ท่อต่อเพิ่มความยาวเรามีมาให้2ท่อนท่อนละ50เซนติเมตร เวลาต่อ สลับท่อนได้นะครับเพราะว่าขนาดของมันเท่ากัน นะครับ เวลาที่เราต่อกับตัวปืนครับเราเสียบไปตรงๆได้เลยนะครับถ้าจะปลดล็อกให้กดปุ่มสีเทาแล้วดึงออก ครับ ถัดมาจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำความสะอาดนะครับ ตัวแรกจะเป็นอุปกรณ์ม็อบพื้นหรือหัวถูพื้นนั่นแหละนะครับออกแบบให้มีความแบน สอดเข้าไปใต้เฟอร์นิเจอร์ที่มีความสูงไม่มากได้ดีนะครับ จอยของมันครับโยกได้ซ้ายได้ขวาได้นะครับ ได้รอบทิศทางเลย180 องศานะครับ การใช้งานของตัวม็อบพื้นครับใช้คู่กับผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับมันติดกันด้วยเวลโก้นะครับหรือติดตุ๊กแกนะครับ วิธีการก็คือวาง ไมโครไฟเบอร์ลงไปแล้วใช้ตัวอุปกรณ์ม็อบพื้นนี่แหละ ทับมันแค่นี้มันติดแล้วนะครับแกะออกก็ง่ายนะครับ และยังอำนวยความสะดวกในกรณีที่อยากจะถอดมันออกโดยไม่ใช้มือจับเราสามารถใช้เท้าเหยียบตรงนี้แล้วจับตัวหัวม็อบดึงขึ้นมาได้เลยมันก็หลุดแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับมีผ้าม็อบถูพื้นมาให้เป็น spare ให้อีกหนึ่งอันนะครับมีทั้งหมด2อันเลยนะครับ ตัวผ้าม็อบสามารถซักได้นะครับ ถัดมาครับเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดเคาน์เตอร์หรือโต๊ะนะครับหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับเป็นลักษณะ หัวแปรงเล็กๆแบบนี้ใช้งานได้2ลักษณะครับขัดก็ได้เช็ดก็ได้นะครับถ้าในกรณีที่ขัดเราจะไม่ใช้กับผ้าไมโครไฟเบอร์เราจะใช้ขนแปรงตรงๆเลยนะครับต่อเข้ากับด้ามปืนนะครับแล้วออกแรงขัดด้วยแปรงแล้วบีบเพื่อปล่อยไอน้ำไปด้วยนะครับตัวแปรงจะช่วยขยี้นะครับช่วยขจัดสิ่งสกปรกให้ออกได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือเราต้องการจะใช้งานในเรื่องของการเช็ดหรือการถูนะครับให้ใช้คู่กับผ้าไมโครไฟเบอร์ ออกแบบเย็บเป็นถุงนะครับมียางยืดแบบนี้นะครับเราก็นำอุปกรณ์ทำความสะอาดเคาน์เตอร์ตัวนี้สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ซักได้เหมือนกันนะครับ เครื่องทำความสะอาดรุ่นนี้นะครับ SC4 นะครับเรามีตัวถาดตรงนี้มาให้ด้วย ถาดตรงนี้ใช้ในกรณีที่เราจะทำความสะอาด ฆ่าเชื้อบนผิวพรมนะครับ วิธีการครับ เมื่อเราจะทำการถูพรมนะครับ เราติดตั้งตัวผ้าม็อบเข้ากับตัวหัวม็อบครับสวมลงไปในตัวถาดตัวนี้ ลักษณะนี้ ตัวถาดตัวนี้จะลดการเสียดสีระหว่างไมโครไฟเบอร์กับพรมทำให้เราถูบนพรมได้ง่ายขึ้นนะครับก็ขจัดคราบสกปรกบนพรมได้ฆ่าเชื้อบนพรมได้นะครับขจัดตัวเลือดนะครับตัวไรฝุ่นได้ดีนะครับ ถัดมาครับจะเป็นหัวฉีดขนาดเล็กๆเลยครับนะครับมีอยู่4แบบนะครับ แบบแรกเป็นหัวฉีดแบบเส้นตรงสีเหลือง ไว้ฉีดบริเวณร่องกระเบื้องยาแนวนะครับหรือร่องซิลิโคนหรือจุดที่มันอยู่ลึกนะครับ ตัวนี้นะครับถ้า ในจุดที่อยู่ลึกๆนะครับหรือร่องกระเบื้องยาแนว ฉีดเป็นเส้นตรงเอาไม่ออกนะครับออกยาก สามารถใช้หัวแปรงได้ครับเป็นหัวฉีดแต่ว่ามีขนแปรงให้ด้วยนะครับช่วยเหลือในการขยี้เอาคราบสกปรกนะครับหรือขัดเอาคราบสกปรกออกได้ง่ายมีให้เลือกทั้งแบบกลมและแบบแบนที่มันจะพอดีกับร่องกระเบื้องเลยนะครับ และมีหัวใหญ่ให้ด้วยนะครับ สำหรับใช้งานควบคู่กันนะครับ ตัวหัวฉีดอันเล็กพวกนี้ เวลาต่อเข้ากับตัวปืนนะครับให้ต่อผ่านอะแดปเตอร์เท่านั้นนะครับ แบบนี้ครับ บิดล็อก เวลาจะถอดมันออกก็บิดย้อนและกดออก ครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จครับปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับถอดปลั๊กปล่อยให้เครื่องเย็นลงสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับหลังจากใช้งานเสร็จนะครับเท่าที่ดูคืออุปกรณ์เราเยอะนะครับตัวเครื่อง Karcher มีการออกแบบให้มีจุดที่จะเก็บอุปกรณ์ต่างๆไว้ที่ตัวเครื่องเลยนะครับ เริ่มจากด้านหลังครับ นะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านบนของตัวเครื่องที่อยู่ด้านท้ายข้างหลังเลยจะมีจุดเสียบตัวท่อต่อความยาวสองท่อนี้อยู่ข้างใน เราเสียบลงไปอย่างนี้นะครับได้เลยนะครับ ตัวหัวไมโครไฟเบอร์ที่เป็นอุปกรณ์ ทำความสะอาดเคาน์เตอร์ เสียบไปแบบนี้นะครับตัวหัวฉีดและอะแดปเตอร์ต่างๆใส่เข้าไปได้เลย นะครับ ตัวหัวม็อบพื้นสามารถเสียบด้านหลังได้ครับจะมีตะขอให้เสียบอยู่ นี่นะครับ ส่วน ไมโครไฟเบอร์อีกผืนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับเราสามารถเสียบไว้ด้านหลังได้นะครับ ตัวถาดรองลดการเสียดทานของตัวพรมนะครับก็เสียบได้นะครับ สายไฟม้วนพอประมาณครับสวมครับ ท่อแบบนี้นะครับ สายฉีดไอน้ำครับ ม้วนให้เป็นขดพอประมาณนะครับแล้วก็คล้องไปบริเวณที่เราเสียบตัว ท่อต่อความยาวหลังจากนั้นก็เอาปลายปืนจุ่มลงไปในช่องเก็บได้เลยนะครับลักษณะนี้เดี๋ยวผมเรียง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ส่วนเวลายกนะครับตรงนี้มีด้ามจับสามารถดึงออกได้นะแล้วเราก็ยกได้เลยครับลักษณะนี้นะครับ การใช้งานตัวเครื่องทำความสะอาดด้วยไอน้ำครับมีข้อดีอยู่3อย่างนะครับอย่างแรกคือทำความสะอาดโดยไม่ใช้น้ำยาเคมีนะครับ ก็จะปราศจากน้ำยาเคมีที่ตกค้างตามพื้นตามโต๊ะตามพื้นผิวต่างๆตามเฟอร์นิเจอร์ได้ดีนะครับ อันที่2ครับขจัดคราบไขมันได้ที่เกิดขึ้นภายในครัวในสถานที่ที่มีการประกอบอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตา induction นะครับฮูดดูดควัน หม้อทอดไร้น้ำมันเตาไมโครเวฟสามารถขจัดคราบมันได้อย่างดีนะครับ อันที่3ครับเรื่องของการฆ่าเชื้อครับสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสได้นะครับแบคทีเรียจะตายที่อุณหภูมิ 72 องศานาน 15 นาทีและไวรัสตายที่อุณหภูมิ 60 องศานานครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวเครื่อง steam มีอุณหภูมิอยู่ที่ 100 องศาเมื่อเราถูผ่านม็อบผ่านเช็ดผ่าน เชื้อตายทันทีนะครับ 99% นะครับ ยังได้ในเรื่องของการฆ่าตัวหรือการกำจัดตัวแมลงเล็กๆนะครับที่เป็นสัตว์รบกวนเช่นตัวเลือดหรือไรฝุ่นได้ด้วยนะครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเครื่องทำความสะอาด ไอน้ำของ Karcher รุ่น SC Deluxe EasyFix Premium ขอบคุณครับสวัสดีครับ